สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แฟนตำรวจหนุ่ม แพท ณปภา โพสต์รูปกอดคอ สยบข่าวเลิกกัน นายณภัทรแฟนตำรวจหนุ่ม แพท ณปภา ออกมาโพสต์รูปล่าสุด กอดคอแฟนสาว สยบข่าวเลิกกัน งานนี้บอกเลยว่า รักยังหวานฉ่ำ จากกรณีทางด้านแพท ณปภา ได้โพสต์รูปภาพแฟนตำรวจหนุ่ม และลูกชายพร้อมกับเสื้อทีม พร้อมหน้าพร้อมตา3คน เรียกได้ว่าอบอุ่นมากเลยทีเดียวครับ โดยทางด้านแพท ณปภา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ความทรงจำ แฮชแท็ก รอยยิ้ม ทำเอาชาวเน็ตสงสัย แพท ณปภา ส่อเลิกแฟนตำรวจหนุ่ม หลังเห็นแคปชั่น โดยชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ต้นรัก ซึ่งทางด้านแพท ณปภา ได้เข้ามาตอบกลับว่า เหลือไว้แค่ความทรงจำ อีอี ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตสงสัย เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอโทษที่ถามค่ะ เหลือไว้แค่ความทรงจำ คือเลิกแล้วเหรอคะ ขอโทษอีกครั้งที่ถามค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านนายณภัทรออกมาโพสต์รูปของน้องเรซซิ่ง ลูกชายแพท ณปภา ขณะที่กำลังอุ้มพาไปเรียนขี่ม้า เรียกได้ว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารัก สยบข่าวลือรักร้าว แพท ณปภา ล่าสุดทางด้านนายณภัทรแฟนตำรวจหนุ่มแพท ณปภา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับแพท ณปภา พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่จะเป็นเด็กผม หรือผมจะเป็นเด็กพี่ แฮชแท็ก วันเด็กดื้อ ซึ่งทางด้านแพท ณปภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ